สวัสดีครับ เกษตรสวนพริกก็มาแล้วครับผม เราจะมาทำเอ่อวันนี้เราจะมาทำหัวเชื้อจุลินทรีย์กันเนาะครับเนาะ เพื่อจะเอาไปทำเป็น ผมจะเอาไปทำปุ๋ยหมักขี้วัวขี้ไก่นะครับ เอาไปฉีดพริกของผม อุปกรณ์ก็มีนมเปรี้ยวนะครับ อันนี้ก็แป้งข้าวหมาก น้ำข้าวหมากครับผม ซื้อจากเซเว่น ซีอิ๊วดำครับ เอามาจากในครัว อันนี้ตัวเด็ดครับผม มะพร้าว ก่อนน้ำ ไม่แก่ จนแห้งนะครับ แล้วก็ไม่ไม่อ่อนเกินไปครับ วันนี้ผมจะใช้ประมาณ ผมจะใช้สามลูกนะครับ สามลูก ใช้น้ำมะพร้าวสามลูก เพราะผมต้องการ ขวดลิตรนี้สองขวดนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาไปหมักขี้วัวครับผม เดี๋ยวเรามา ทำกันนะครับสรรพคุณไม่ต้องห่วงครับผม เอาไป เอ่อ เป็นหัวเชื้อทำตัว เร่งดอกเร่งผล ใส่ได้หลายอย่างนะครับ เอาไปผสม เอาไปผสม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ ผ่ามะพร้าวก่อนครับผม ผ่าน้ำมะพร้าวนะครับ หนึ่งลูกผ่านไป สามลูกนะครับ สามลูก อันนี้ลูกที่สามครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ครึ่งกะละมังครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาผสมครับ อย่างแรกคือนมเปรี้ยวนะครับ ขวดละยี่สิบบาท ผมจะใช้อยู่ประมาณสัก มันขวดสามร้อยมิลลิลิตรนะ ผมจะใช้ประมาณสองร้อยครับผม เทลง กาวครับ เยอะ มาก ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสสัดส่วน ต่อไปก็จะเป็นน้ำข้าวหมากนะครับ ใช้สองช้อน เพราะว่าใช้สองขวดขวดละช้อน เอาแต่น้ำมันนะครับ หนึ่งช้อน สองช้อนครับ น้ำมะพร้าว น้ำข้าวหมาก สองช้อน ซีอิ๊วดำครับผม ใครไม่มีก็เอาน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ หรือว่ากากน้ำตาลครับผมแต่ผมจะใช้เป็นซีอิ๊วดำครับ อันนี้ผมก็จะใส่สองช้อนเหมือนกันครับ ฝาไม่ดีเลย ตัวนี้มันจะช่วยพรางแสงให้จุลินทรีย์นะครับ อันนี้ก็สองช้อน คนให้มันเข้ากันครับผม น้ำมันก็จะออกมาสีดำๆหน่อยครับ ถ้ามีน้ำมะพร้าวน้อยไม่พอเราสามารถเติมน้ำเปล่าได้นะครับ แต่อย่าเติมมากจนเกินไปมันก็ไม่ดี คนให้มันเข้ากันแล้วก็ บรรจุลงขวดครับผม สีมันจะออกนี่ครับ เหมือนสีกาแฟครับ สีเข้ม เพราะว่าซีอิ๊วใส่ไปสองช้อนครับ อันนี้ถ้าเราไม่ไปผสมเราสามารถเอาไปฉีดพืชเลยก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ เพราะว่ามันเป็นหัวเชื้อเข้ม เดี๋ยวผมจะเอา ลงขวดนะครับ เดี๋ยวต้องใช้แก้ว กรอกใส่ขวดนะครับนี่ครับ ให้มันเหลือ ช่องว่างนะครับประมาณฝ่ามือ เรามือเทียบ ให้หนึ่งฝ่ามือ เพื่อ เพื่อให้มัน มันจะมีแรงดันนะครับเวลาถ้ามันเป็น มันจะมีก๊าซออกมาครับมันจะดันขวด ขวดก็ควรใช้ขวดน้ำอัดลมนะครับ เพราะว่ามันจะมี แรงดันออกมา จะมีแก๊สนะครับ เพราะว่าเราต้องหมัก เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันเอาไปใช้ได้ หลังจากเจ็ดวันก็เอาไปเป็นหัวเชื้อผสม กับส่วนผสมที่เราจะทำน้ำหมักตัวอื่นนะ เร่งดอกเร่งผลอะไรเราสามารถหมักได้ครับ ของผมมะพร้าวสามลูกนี่น่าจะพอ วัดดูครับ ให้เขาได้ มีที่ระบายอากาศ ครับสองขวด เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ ปิดฝานะครับ ไม่ต้องแน่นมากจนเกินไปนะครับเอาพอดีพอดี ครับ เอาไปตั้งเอาไว้ในที่ร่มนะครับ เจ็ดวัน เชื้อจุลินทรีย์ก็จะ เพาะเชื้อเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ เอาไปหมักได้ ครับ เจ็ดวันตั้งไว้ในที่ร่มนะครับเจ็ดวันห้ามเปิดนะครับ วันที่เจ็ดถึงจะมาเปิดนะครับ วันที่เจ็ดเปิดเราก็ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวครบอาทิตย์ผมจะทำปุ๋ยหมักขี้วัวนะครับเดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปให้ดูตอนที่ผมจะทำปุ๋ยหมักขี้วัวอีกครั้งหนึ่ง ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ